บทที่ สิบหก สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในโลกภายในไม่กี่เมตรทุกสิ่งก็เต็มไปด้วยของสีทองแวววาวซึ่งเป็นการระเบิดครั้งใหญ่อย่างแท้จริงฮอตก็มีความสุขมากเช่นกันเขารีบไปข้างหน้าและหยิบทุกอย่างขึ้นมาน้ำยาวิเศษ น้ำทะเลทองคำแท่งใหญ่ดาบหลิงเฟิงคัมภีร์สุ่มและสุดท้ายสร้อยคอตะเกียงที่มีโชคบวกสามและเวทมนต์บวกสองความต้องการน้อย แม้ว่าจะไม่มีแหวนพิเศษแต่สร้อยคอนี้ก็ยังได้รับมันหลังจากใส่ชุดสวยๆแล้วให้ทีมผีดำเนินการวางไข่มอนสเตอร์ในพื้นที่แปลกระดับต่ำต่อไปเกรงว่าพวกมันจะถูกฆ่าโดยกองทัพมอนสเตอร์ที่รุมล้อมอยู่ ฮอตกลับสู่ความเป็นจริงด้วยตัวเขาเองและเข้านอนก่อนหันไปรอบๆแสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาที่ปราสาทฮอกวอตส์และนักศึกษาจากวิทยาลัยต่างๆก็เริ่มลุกขึ้นทีละคนฮัฟเฟิลพัฟก็ไม่มีข้อยกเว้นที่นี่ หลังจากอาบน้ำเสร็จฮอตและควินซีก็เดินออกจากห้องไปที่ห้องนั่งเล่นร่วมกันฮอตไปทานอาหารเช้าด้วยกันไหมลิลลี่ก็ออกมาเมื่อนานมาแล้วเมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่กระฉับกระเฉงของเธอ เห็นได้ชัดว่าเธอไม่เคยชินกับมันเลยตกลงพวกเขาตกลงกันและทั้งสามคนก็ออกจากห้องรวมนี่นายอำเภอบอกว่าครัวอยู่ถัดไปไม่ใช่เหรอทำไมเราไม่ไปทานอาหารเช้าที่นั่นล่ะ ควินซีต้องการข้อมูลบางอย่างในบริเวณใกล้เคียงแล้วรู้วิธีเข้าไปไหมลิลลี่ถามเออฉันไม่รู้ควินซี่เกาหัวและไม่มีอะไรจะพูดฮอตรู้วิธีเข้าไปในครัวแต่ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ หากคุณมาถึงในครั้งแรกคุณควรเห็นอาหารเช้าส่วนกลางในโรงอาหารของฮอกวอตส์ก่อนแล้วเราจะมาพูดถึงการเริ่มเตาเล็กๆกันในภายหลังมาถึงล็อบบี้เมื่อวานฮอตเจ็ตสามคนสุ่มหาที่นั่งได้แล้ว และอาหารมากมายปรากฏบนจานตรงหน้าพวกเขาไส้กรอกขนมปังเค้กสปันขาไก่นมมันยังคงอบอุ่นมากแม้ว่าจะไม่มีเทคนิคใหม่ๆแต่ก็ไม่มีปัญหาในการเติมกระเพาะอาหารและอาหารเสริมเจ้าไม่ควรไปฮัฟเฟิลพัฟ ฮอตเจสทั้งสามกำลังรับประทานอาหารอย่างมีความสุขพูดคุยกันและทันใดนั้นก็มีเสียงอันไม่พึงประสงค์ดังขึ้นลิลลี่หันศีรษะไปมองเจมส์พอตเตอร์ขมวดคิ้วและพูดอย่างอารมณ์เสียว่า ทำไมเธอถึงมีผู้ชายคนนี้อยู่ทุกหนทุกแห่งและฉันต้องการให้คุณควบคุมวิทยาลัยไหนฉันแค่พูดความจริงแม้ว่าเขาจะตกตะลึงเจมส์พอตเตอร์ก็ไม่โกรธและเขายังคงพูดด้วยรอยยิ้มว่าฮัฟเฟิลพัฟธรรมดามาก ไม่มีพลังเลยคุณจะฝังตัวเองไว้ที่นั่นและทำให้ตัวเองเป็นคนธรรมดานั่นดีกว่าที่คุณน่ารำคาญลิลลี่ยืนขึ้นอย่างโกรธเคืองไม่อยากกินข้าวเช้าด้วยซ้ำอะไรนะกริฟฟินดอร์ฉันโชคดีมากที่ไม่ได้เข้าร่วม ไม่อย่างนั้นฉันจะต้องเจอแมลงวันน่ารำคาญเหมือนคุณทั้งวันฉันยอมตายดีกว่าเออเจมส์พอตเตอร์ไม่ได้คาดคิดว่านิสัยของลิลลี่จะใหญ่โตจนเธอพูดไม่ออกครู่หนึ่งอันที่จริงเจมส์ พอตเตอร์เป็นเพียงเด็กน้อยที่หยิ่งผยองเขาชอบลิลลี่มากเช่นกันแต่เช่นเดียวกับนักเรียนชั้นประถมที่ไม่เข้าใจจิตใจของเด็กผู้หญิงและใช้การแกล้งเพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กผู้หญิงเท่านั้น เขาก็ทำผิดพลาดร้ายแรงเช่นเดียวกัน เผชิญหน้ากับลิลลี่เสมอดูถูกและดูหมิ่นการเลือกของเธอ บุคคลจะต้องโกรธกล่าวอีกนัยหนึ่งหากไม่มีการแทรกแซงของผู้อื่นเด็กสาวจะคุ้นเคยกับการเล่นตลกแบบนี้หลังจากผ่านไปนาน และบางทีคนสองคนก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ นี่เป็นกรณีของเจมส์พอตเตอร์และลิลลี่ในหนังสือต้นฉบับหรือไม่ มีคนไม่มากนักที่ปล้นเขาประกอบกับตำราเรียนเชิงลบของสเนปเพื่อสนับสนุนและกดดัน พวกเขาก็นำทั้งสองคนมารวมกันโดยตรง แน่นอนว่ามันอยู่ในวิถีเดิมทุกวันนี้ด้วยอิทธิพลของฮอตสายการสื่อสารของลิลลี่และเจมส์ พอตเตอร์ก็เริ่มเบี่ยงเบนไปจากแทร็กและกลายเป็นสิ่งที่แย่มากขึ้นเรื่อยๆ มันขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณชอบเล่นกับคนเลวคุณก็สามารถทำให้เสื่อมโทรมต่อไปได้ ยังไงมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน เจมส์พอตเตอร์เป็นคนเจ้าอารมณ์และเป็นไปไม่ได้ที่จะขอโทษเขาตรงกันข้ามเขาพูดอะไรบางอย่างที่แย่กว่านั้น กัดลิลลี่อย่างแรง เฮ้นายนี่ตลกจริงๆนะไม่เป็นไรหรอกแกก็ยังวิ่งมาหาเราแล้วบอกว่ามันทำอะไรอยู่ ไม่รู้เหรอว่ามันจะส่งผลต่อความอยากอาหารของเรา ลิลลี่ไม่เอะอะเธอเกือบจะหยุดคำสาปของเจมส์พอตเตอร์ คุณ ลืมไปเถิดฉันไม่ได้สนใจคุณด้วยซ้ำ โดยไม่ได้พูดถึงลิลลี่เจมส์พอตเตอร์มองดูฮอตที่กำลังดื่มซุปอีกครั้ง เฮ้ พวกคุณไม่โหยหาลิธีรินเหรอ ทำไมคุณไม่ไปที่นั่นแต่ไปฮัฟเฟิลพัฟแทน เป็นไปได้ไหมว่าคุณไม่มีคุณสมบัติและคุณถูกเซ็นเซอร์ ฮอตยังคงดื่มซุปอย่างช้าๆ โดยไม่สนใจผู้ชายคนนี้เลย ทำไมไม่พูด ก่อนมาเรียนไม่เลิกเหรอ ตอนนี้กลัวแล้วเหรอ เจมส์พอตเตอร์ตะโกนต่อไปดวงตาของเขาเต็มไปด้วยการดูถูกฮอต คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร ฮอตจะกลัวคนอย่างคุณได้ยังไง มันเป็นแค่เรื่องตลก ลิลลี่ทนไม่ไหวแล้วและลุกขึ้นอีกครั้งเพื่อพูดแทนฮอตคลิก ถ้าถามว่าอะไรเจ็บปวดที่สุดในโลกนี้ คำตอบ ผู้หญิงที่ฉันชอบกำลังทำร้ายตัวเองเพื่อผู้ชายคนอื่น เช่นเดียวกับสเนปในตอนแรกตอนนี้เจมส์รู้สึกอึดอัดเสียใจมากและหัวใจดวงน้อยของเขากำลังจะแตกสลาย คุณผู้ชาย คุณจะซ่อนอยู่ข้างหลังผู้หญิงคนนั้นได้ไหม เมื่อมองไปที่ฮอตเจมส์พอตเตอร์พูดอย่างชั่วร้ายดอกจันบทที่สิบเจ็ดระบบพ่อมดในอุดมคติขอโทษนะไม่ใช่ว่าสุนัขเห่าฉันต้องตอบดูเหมือนว่าฉันจะมีสไตล์เกินไปหรือเปล่า ฮอตวางช้อนลงแล้วหยิบทิชชู่มาเช็ดมุมปากของเขาในเวลาเดียวกันเขายิ้มและพูดกับลิลลี่ว่า ลิลลี่เจ้าควรสนใจมันมันสามารถทำให้คุณโกรธและทำให้คุณไม่สามารถกินได้แล้วคุณจะทนทุกข์ทรมานมากเกินไปใช่ไหมอืมถูกต้องลิลลี่ยักหน้าอย่างต่อเนื่องรู้สึกว่าสิ่งที่ฮอตพูดนั้นถูกเกินไป ทำไมการกินข้าวเช้าไม่ทำให้คนสบายใจใครกันที่เธอขุ่นเคือง ไม่มีอะไรให้มองหาและน่ารำคาญจริงๆไอ้เวรเจมส์พอตเตอร์แทบโกรธกล่าวอีกนัยหนึ่งถ้าซีเรียสไม่ดึงจากด้านข้างเขาคงกระโจนใส่เขาและเขาจะมาที่สนามเพื่อต่อสู้อย่างหนักและหนักหน่วงเจมี่ นี่คือโรงเรียนคุณต่อสู้ในวันแรกของการลงทะเบียนอยากถูกชักชวนให้กลับบ้านไหมซีเรียสตะโกนโอ้ไอ้บ้าเจมส์พอตเตอร์ทุบกำปั้นแต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าสร้างปัญหาอีกต่อไปและถูกซีเรียสลากไป ไม่มีแมลงวันน่ารำคาญฮอตก็ใจเย็นลงที่นี่และพวกเขาสามารถทานอาหารดีๆได้เสร็จแล้วก็แปดโมงกว่าๆได้เวลาไปเรียนอันที่จริงฮอกวอตส์มีอาจารย์ไม่มากนักมากกว่าแค่ไม่กี่คนในนิยายและภาพยนตร์ เนื่องจากโรงเรียนมีนักเรียนประมาณ หนึ่งพัน คน จึงแบ่งออกเป็นสี่วิทยาลัยและเจ็ดเกรดยาปรุงแต่งการแปลงร่างการทำนายประวัติเวทมนต์บทเรียนคาถาและอื่นๆภาคบังคับเจ็ดวิชาวิชาเลือกหกวิชาและวิชาบังคับสองวิชา คนดีหากศาสตราจารย์เพียงคนเดียวรับผิดชอบหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็เหนื่อยหน่ายและไม่สามารถสอนหลักสูตรนั้นได้อันที่จริงก็เช่นเดียวกันยกเว้นตัวแทนรองประธานาธิบดีมิเนอร์วามักกอนนากัน และคณบดีสี่คนของวิทยาลัยหลักสี่แห่งทุกสาขาวิชามีศาสตราจารย์มากกว่าหนึ่งคนแน่นอนว่าคลาส Defense Against the Dark Arts เป็นข้อยกเว้นท้ายที่สุดเขาถูกสาปโดยโวเดอมอร์ อาจารย์ในวิชานี้มักจะอยู่ไม่ได้เป็นเวลาหนึ่งปีและพวกเขาจะพบกับความโชคร้ายทุกประเภทการบาดเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดและอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้หากร้ายแรงดังนั้นในฮอกวอตส์ อาจารย์ในวิชานี้จึงขยันที่สุดมีจำนวนน้อยที่สุดด้วยและพวกเขาไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จได้อย่างจริงจังวัสดุสิ้นเปลืองนี่ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น เมื่อเวลา แปดโมงครึ่งฮอตสามคนมาถึงห้องเรียนบนชั้นสี่และเข้าเรียนในชั้นหนึ่งตั้งแต่ลงทะเบียนเรียนนี่คือบทเรียนคาถาอาจารย์ยังเป็นศาสตราจารย์ที่ไม่รู้จัก แน่นอนว่านี่เป็นของฮอตที่ไม่เคยเห็นหน้าเบนในภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อนทุกคนตามข้ามาอ่านอีกครั้งยูกาดิมเลวิโอซายูกาดิมเลวิโอซาใช่นี่คือคาถาของคาถาลอยการออกเสียงควรชัดเจนขึ้น และคุณควรให้ความสนใจกับท่าทางการโบกไม้กายสิทธิ์ไม่มากจนเกินไปเพียงเล็กน้อยศาสตราจารย์วัยกลางคนกล่าวขณะสาธิตและขอให้ทุกคนลองอีกครั้งหลังจากทำงานเสร็จในไม่ช้าก็มีเสียงมากมายในชั้นเรียนยูกาดิม เลวิโอซาเวอร์ชั่นต่างๆบางคนอ่านถูกบางคนอ่านผิดโชคดีที่มันเป็นเพียงคาถาลอยแม้ว่าจะผิดแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่ทำร้ายผู้คนท้ายที่สุดไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเป็นเจ้าชายน้อยจอมระเบิดได้ว้าว คุณน่าทึ่งมากเมื่อเห็นฮอตใช้สำเร็จเพียงครั้งเดียวและควบคุมขนนกให้บินได้อย่างมั่นคงลิลลี่ก็รู้สึกอิจฉาและชื่นชมมากขึ้นไปอีกต้องการเรียนฮอตถามด้วยรอยยิ้มเออ ลิลลี่ยักหน้าอย่างรวดเร็วจากนั้นก็หลับตาปลดปล่อยความคิดลองจินตนาการถึงขนที่ลอยขึ้นมาจากนั้นร่ายคาถานั้นฮอตสอนลิลลี่จับมือกันระบบวิสาทในโลกของ เอช พี นั้นมีความเพ้อฝันมากกว่ากล่าวอีกในหนึ่ง ยิ่งจินตนาการยิ่งสมบูรณ์ค่าความเชื่อยิ่งแข็งแกร่งและพลังเวทที่จะแสดงยิ่งแข็งแกร่งขึ้นตัวอย่างเช่นคำสาปนักบุญอุปถัมภ์คำสาประดับสูงที่พ่อมดคนใดขาดไม่ได้ด้วยความสุขเป็นเครื่องนำทาง ศรัทธาเป็นสะพานเชื่อมและความตั้งใจอันแรงกล้าที่จะปกป้องเป็นเครื่องสนับสนุนในที่สุดก็สามารถนำไปใช้ได้สำเร็จในทางตรงกันข้ามในแง่ของเวทมนต์ไม่มีข้อกำหนดมากนัก นอกจากนี้ยังมีคำสาปที่ยกโทษให้ไม่ได้ที่มีชื่อเสียงที่สุดสามคำซึ่งไม่สามารถใช้งานได้หากไม่มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะฆ่าจากสิ่งนี้จะเห็นได้ว่าพ่อมดเป็นระบบในอุดมคติ และพลังใจมีความสำคัญมากกว่าเวทมนต์เมื่อเทียบกับนักมายากลในความหมายดั้งเดิมมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงว้าวฉันทำสำเร็จแล้วภายใต้คำสั่งของฮอตในที่สุดลินลี่ก็ร่ายคาถาลอย แม้ว่าเธอจะตื่นเต้นมากจนทำลายมันโดยไม่ได้ควบคุมมันแต่เธอมีความสุขมากจนเกือบกระโดดขึ้นเอาละตกลงมันเป็นแค่คาถาลอยน้ำไม่ใช่เหรอ เป็นอะไรมากไหมฮอตส่ายหัวอย่างบอกไม่ถูกรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้อึดอัดเกินไปโว้ยแต่ลินลี่ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นมากนักเพราะนี่เป็นคาถาแรกที่เธอเรียนรู้ ดังนั้นแน่นอนว่าเธอคงจะมีความสุขมากกว่านี้เล็กน้อยในมุมที่ไม่ไกลเมื่อเห็นว่าฮอตและลินลี่อยู่ใกล้กันมากสเนปรู้สึกหงุดหงิดมากจนไม้กายสิทธิ์ในมือเกือบหัก แต่การเลียสุนัขที่ดีที่สุดคือการเลียสุนัขที่ดีที่สุดแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจแต่สเนปก็ไม่ได้ทำอะไรผิดปกติแบกรับสิ่งนี้ไว้อย่างเงียบๆจดจ่อกับผนังพื้นหลังที่อ้างว้างของเขา ฮอตไม่ได้สังเกตสิ่งนี้เช่นกันแน่นอนว่าเขาสังเกตและเขาจะไม่ใส่ใจท้ายที่สุดมันก็เป็นเพียงสเนปเก็บตัวมืดมนและเป็นใบ้ไม่เป็นภัยคุกคามต่อเขาเลยขณะฟังศาสตราจารย์วัยกลางคนพูดถึงทฤษฎีการสะกดคำต่างๆ ฮอตก็แสดงความคิดของเขาและครุ่นคิดถึงเรื่องของตัวเองดอกจันบทที่สิบแปดกุญแจสำคัญคือการมองที่ตัวบุคคลยังคงเป็นปัญหาในตอนนี้ระบบเวทมนต์นั้นสมบูรณ์แบบระบบนักมายากลให้ความสำคัญกับพลังทำลายล้างมากขึ้น แล้วการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไรเมื่อทั้งสองรวมกันคำตอบอยู่ที่ตัวฮอตเองจริงๆเขามีประสบการณ์มาแล้วตัวอย่างเช่นตามการตั้งค่าของทักษะนักมายากลในทวีปมาฟ้าคาถาฟ้าร้องและฟ้าผ่าคือฟ้าร้องและคาถาสายฟ้า และมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนเป็นสายฟ้าหรือสิ่งอื่นๆแต่ฮอตแตกต่างออกไปเพราะในขณะที่เรียนรู้ทักษะเหล่านั้นเขาก็ยังเป็นพ่อมดที่มีพลังแห่งความเพ้อฝัน พ่อมดตัวน้อยเมื่อการจลาจลด้วยเวทมนต์จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆในสภาพแวดล้อมโดยรอบหรือปล่อยให้โต๊ะและเก้าอี้ลอยหรือปล่อยให้วัตถุหายไปโดยตรงหรือปล่อยให้พืชเติบโตอย่างดุเดือดเป็นต้น มันเหมือนกับความสามารถดังนั้นฮอตที่ได้เรียนรู้เทคนิคสายฟ้าในระดับหนึ่งดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังพิเศษของระบบสายฟ้าฉันไม่กล้าพูดว่าคุณสามารถควบคุมสายฟ้าได้อย่างอิสระ แต่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การใช้สายฟ้าฟาดเพื่อฆ่าศัตรูอีกต่อไปเช่นเดียวกับเมื่อโจมตีครอบครัวโรเฮอร์เมื่อก่อนฮอตสามารถส่งฟ้าร้องและฟ้าผ่าในมือเพื่อฆ่าศัตรูในระยะประชิดนี่คือหน้าที่ของระบบอุดมคติ ตราบใดที่พลังใจของคุณแข็งแกร่งเพียงพอคุณสามารถใช้ความสามารถบางอย่างที่เกินขีดจำกัดได้คำสาปกุ้งไม่มีจำกัดอีกต่อไปท้ายที่สุดฮูโอกิไคเข้าใจสิ่งนี้ว่าทำไมใน เอช พี ดั้งเดิมเมื่อกองทัพของโวเดมอร์ตโจมตี โฮกเวิร์ตผู้เสพความตายจะมีความเร็วที่รวดเร็วและสามารถเปลี่ยนเป็นควันดำและบินได้ในอุดมคติ จะแข็งหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าใช้ได้หรือไม่หากคุณเป็นพ่อมดที่สามารถใช้เวทมนต์คาถาได้เท่านั้นความสำเร็จในอนาคตของคุณจะถูกจำกัดอย่างมากเนื่องจากคุณไม่สามารถแยกตัวออกจากกรอบนี้ได้ คุณจึงทำได้เพียงอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้อื่นไปจนตาย คลาสคาถาตอนเช้า ชั้นเรียนแปลงร่างในช่วงบ่ายชั้นเรียนนี้สอนโดยศาสตราจารย์มักกอนนากัน การแปลงร่างเป็นเวทมนต์ที่ซับซ้อนและอันตรายที่สุดในบรรดาหลักสูตรที่คุณเรียนรู้ที่ฮอกวอตส์ ใครที่กล้าซนในชั้นเรียนฉันจะชวนเขาออกไป ไม่อนุญาตให้เขาเข้ามาอีกฟังไว้นะเข้าใจ ศาสตราจารย์มักกอนนากันเตือนอย่างรุนแรง เคลียร์เครื่องหมายตัวหนอน ดีมากถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มเรียนกัน กรุณาเปิดหนังสือของคุณแล้วเปิดไปที่หน้าแรก ศาสตราจารย์มักกอนนากันบรรยายบนโพเดียม แต่ข้างใต้นั้นฮอตยังคงไม่หยุดแสดงความคิดของเขา และคิดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่ได้คิดอย่างที่เราทราบกันดีว่า เอช พี มีความมหัศจรรย์มากมายเกี่ยวกับการเสียรูป เทคนิคการแปลงร่างขั้นพื้นฐานที่สุดสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของวัตถุบางอย่างหรือทำให้พวกมันกลายเป็นสัตว์ได้ สำหรับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมนุษย์นั้น ยังมียาต้มผสมยา และแอนิเมจัสเวทมนต์แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นสูง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับคำสาปของนักบุญผู้อุปถัมภ์แต่นี่เป็นเพียงขั้นสูงเท่านั้น ห่างไกลจากสุดยอดอย่างน้อยมันก็ดูเหมือนฮอต เนื่องจากแอนิเมจัสมีข้อบกพร่องอย่างมาก กล่าวคือมันไม่สามารถกลายเป็นสัตว์วิเศษได้ แต่สามารถกลายเป็นสัตว์ธรรมดาบางชนิดเท่านั้น ซึ่งจำกัดพลังของเวทมนต์นี้อย่างมาก นอกจากนี้ อันที่จริงแอนิมากุสเป็นเพียงเทคนิคการเปลี่ยนแปลงร่างกายมนุษย์ชนิดหนึ่งที่ขยายจากเทคนิคการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐาน และยังคงเป็นประเภทที่มีข้อบกพร่อง ทำไมคุณพูดแบบนั้น แน่นอนว่ามีเหตุผลเพราะในหนังสือต้นฉบับดัมเบิลดอร์เคยแปลงร่างเป็นโกเลมระหว่างการต่อสู้ และเพื่อนเก่าของเขากรินเดลวัลเป็นเพียงคนเดียวที่รู้จักไม่ใช่ยีรองแมกนัสและหากปราศจากการใช้สารต้ม เขาก็สามารถแปลงร่างเป็นตัวตนของผู้อื่นได้ สองจุดนี้แสดงให้เห็นอะไร ตราบใดที่พลังในอุดมคตินั้นแข็งแกร่งเพียงพอ แม้แต่ความแตกต่างแบบธรรมดาก็สามารถมีบทบาทที่ทรงพลังได้ เป็นไปได้ไหมที่พวกเขาได้รับความลับบางอย่างจากพ่อมดโบราณและเรียนรู้เทคนิคการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังจากด้านบน ไม่น่าจะเป็นไปได้ตัวละครของลาวเด้งยังคงรับประกันอยู่บ้าง หากมีเทคนิคการแปลงร่างที่ดีกว่านี้ เขาจะไม่ซ่อนมันอย่างแน่นอนอย่างน้อยเขาจะสอนมันให้กับอาจารย์บางคนที่ฮอกวอตส์หรือ Harry Potter ฮอตจึงเชื่อการแปลงร่างก็โอเคปัญหาอยู่ที่ตัวบุคคลเท่านั้นท้ายที่สุดข้าวชนิดเดียวกันก็เลี้ยงคนได้หลายร้อยชนิดและผู้คนก็มีความแตกต่างกันและพรสวรรค์ก็มีมากหรือน้อย ส่งผลให้ความสำเร็จในขั้นสุดท้ายแตกต่างกัน ดัมเบิลดอร์และกรินเดลวัลเป็นพ่อมดที่มีความสามารถมากที่สุดในรอบหลายร้อยปี ความสามารถและความคิดนั้นไม่ธรรมดาโดยธรรมชาติ และไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่ไม่เหมือนใครสำหรับพวกเขาโดยใช้เทคนิคการแปลงร่างที่มีอยู่ มันเป็นความหลากหลายที่สมบูรณ์แบบ ฮัฟเฟิลพัฟสามารถเพิ่ม ห้า คะแนนได้ ศาสตราจารย์มักกอนนากันที่ยืนอยู่ริมทางเดินในห้องเรียนมองดูผลงานที่เปลี่ยนไปของฮอตรู้สึกประหลาดใจและประกาศด้วยเสียงอันดังว้าวฮัฟเฟิลพัฟได้คะแนนพิเศษจริงเหรอ นักเรียนหลายคนพบว่ามันเหลือเชื่อและหันไปมองฮอตเพราะตั้งแต่สมัยโบราณนักเรียนของฮัฟเฟิลพัฟมีความเข้มมากและพวกเขาจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนแล้วที่วิทยาลัยของพวกเขาได้ถ้วยวิทยาลัยสิบปี หรือห้าสิบปีมันเป็นโบนัสสำหรับกุ้งมันไม่ใช่พฤติกรรมของฮัฟเฟิลพัฟเลยโอเคดูสิ่งที่คุณเห็นถ้าคุณสามารถเปลี่ยนหนังสือเรียนเป็นหนูได้ฉันจะให้คะแนนคุณมากกว่านี้ศาสตราจารย์มักกอนนากันสอนอย่างเคร่งขรึม ฉันกลัวฉันกลัวนักเรียนทุกคนก้มหน้าลงทีละคนไม่กล้าดูสุ่มเสี่ยงประเด็นสำคัญคือพวกเขาไม่ได้เรียนรู้วิธีเปลี่ยนการจับคู่พื้นฐานที่สุดให้เป็นหมุดเหล็กแล้วพวกเขาก็กลายเป็นหนูของจิลพวกเขาทำไม่ได้เลยอาจารย์ฮอต ฉันคิดว่าคุณควรไปที่เรเวนคลอหลังเลิกเรียนควินซีพูดพร้อมกับถอนหายใจกุญแจสำคัญคือบ่ายวันนี้ฮอตได้รับสิบห้าแต้มสำหรับฮัฟเฟิลพัฟ และนั่นเป็นเพราะเขาเปิดเผยพรสวรรค์ของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งศาสตราจารย์มักกอนนากันเห็นมันพรสวรรค์ที่โดดเด่นเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่นักเรียนฮัฟเฟิลพัฟควรเป็นเลย ฉันพูดก่อนหน้านี้ว่าสถาบันการศึกษาไม่ได้มีความหมายอะไรเลยและคุณไม่ควรถูกจำกัดโดยกฎเหล่านี้วิธีการเรียนรู้วิธีเล่นและลักษณะนิสัยที่คุณจะเติบโตในอนาคตล้วนเป็นธุรกิจของคุณเอง ฮอตบอกเรื่องนี้กับลิลลี่ด้วยยังไงก็ได้แค่เติมซุปไก่ตราบใดที่คนยังเต็มใจจะเชื่อดอก บทที่สิบเก้าบุคคลที่พอใจในสภาพที่เป็นอยู่อืมฉันคิดว่ามันเหมือนกันสถานศึกษาแบ่งคนออกเป็นสี่ประเภทแต่คนจะซับซ้อนได้อย่างไรจึงแบ่งแยกได้ทั้งหมด ฉันจะมีความกล้าหาญและความดื้อรั้นไม่ได้และในขณะเดียวกันก็ดูแลสติปัญญาด้วยเหรอลิลลี่พูดด้วยรอยยิ้มรู้สึกว่าอารมณ์ของเธอดีขึ้นมากประณามฉันใส่ทองบนใบหน้าของฉันจริงๆฮอตเหลือบมองเธออย่างไม่พูดอะไรและไม่อยากพูดอีกต่อไประหว่างทานอาหารเย็น ว่าเจมส์พอตเตอร์ไม่สร้างปัญหาอีกแล้วหลังจากรับประทานอาหารอย่างราบรื่นพ่อมดตัวน้อยสามคนของฮอตก็ใช้ประโยชน์จากความจริงที่ว่ามันยังมืดอยู่และเดินไปรอบๆปราสาทอีกครั้งและไปเยี่ยมพวกเขาทุกที่ ในที่สุดก็กลับมาที่ห้องรับรองอาจารย์ฮอตเพื่อนร่วมชั้นทุกคนเรียกฉันว่าฮอตอืมควินซี่เกาผมแล้วถามว่าทำไมการแปลงร่างของคุณถึงดีมาก ที่บ้านเคยฝึกหรือเปล่าแค่นั้นแหละแม้ว่าจะมากกว่าคนทั่วไปก็ตามแต่ฮอตไม่คิดว่าการแปลงร่างของเขาจะทรงพลังขนาดนี้ก้าวต่อไปอีกหน่อย เขายังรู้สึกว่าโลกพ่อมดในปัจจุบันประเมินความมหัศจรรย์ของการเปลี่ยนร่างต่ำเกินไปและไม่ได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์เลยเพราะถ้าใช้ดีผลของเวทมนต์นี้ก็ไม่ทรงพลังไปกว่าคำสาปฆ่าพวกนั้นคิดเกี่ยวกับมัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นแกะระหว่างการต่อสู้ หรือถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนศัตรูได้ คุณยังสามารถเปลี่ยนดอกไม้ที่อยู่รอบๆให้กลายเป็นอาวุธสังหารได้อีกด้วย ท้ายที่สุดแล้วไม้ขีดไฟสามารถเปลี่ยนเป็นหมุดเหล็กได้ และไม่มีเหตุผลใดที่จะบอกว่าสิ่งอื่นทำไม่ได้ มันเหมือนกับเทคนิคการกลับชาติมาเกิดของอนินทรีย์ที่ใช้โดยกระเป๋างูขนาดใหญ่ในโลกนารูโตะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต่อสู้ในพื้นที่ปิด หากคุณเปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัวคุณให้เป็นอาวุธมีคม การสังหารนั้นไม่ใช่เรื่องตลกอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่เมื่อดูทั้งแรงม้าแล้ว ดูเหมือนไม่มีวิสาทคนไหนทำแบบนี้ ดังนั้นเพื่อตอบสนองต่อประโยคนั้น เจ เค เป็นนักเขียนนวนิยายเธอรู้จักความมหัศจรรย์ของตดและเธอก็หมดหัวใจกุญแจสำคัญไม่ใช่แค่ความหลากหลาย เวทมนต์จำนวนมากถูกประเมินต่ำเกินไปและไม่ได้มีบทบาทที่เหมาะสมเลย หลังจากเล่นคาถาบินแล้ว คุณสามารถส่งลูกศรทั้งหมดได้หลังจากเล่นคาถาขยายเสียงแล้วเอฟเฟกต์เสียงคำรามก็สามารถทำได้ คำสาปขยายทำให้ผู้คนโตขึ้นแต่ก็ไม่สามารถอยู่รอดได้นี่มันอะไรกันเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของรูปร่างและเงา เวทมนต์แห่งการขยับอวกาศอันสง่างาม กลับกลายเป็นว่าใช้สำหรับการขับรถและหลบหนีเท่านั้น และไม่มีใครใช้มันเพื่อลอบโจมตีและลอบสังหาร คำสาปฟองสบู่มีไว้ใช้เองด้วย ฉันไม่สามารถปรับปรุงมันสักหน่อยแล้วทำให้มันเป็นคำสาปล็อกที่สามารถทำให้ศัตรูจมน้ำตายได้หรือไม่ อาจจะ คนในโลกเวทมนต์ใจดีเกินไปห่างไกลจากความชั่วร้ายอย่างฮอสเขาต้องการใช้คาถาเหล่านี้เป็นเวทมนต์ต่อสู้เพื่อสังหารผู้คน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสมองของพ่อมดพื้นเมืองเหล่านี้แย่มาก พวกเขาไม่ได้ติดต่อกับโลกมักเกิล และพวกเขาไม่เคยประสบกับความหายนะของการระเบิดของข้อมูล แน่นอนว่าการทำงานแบบปิดประตูจะไม่สามารถตามทันสถานการณ์ได้ ดังจะเห็นได้จากข้อเท็จจริงที่ว่าโลกเวทมนต์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมา ระบบเวทมนต์ไม่เปลี่ยนแปลง ระบบเศรษฐกิจไม่เปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ยังมีแง่มุมทางกฎหมายและความเห็นอกเห็นใจที่เกือบจะเหมือนกัน ตามหลังโลกมักเกิลอย่างมากทุกสิ่งทุกอย่างก็เก่าและเหลือทน ที่ร้ายแรงกว่านั้นคือพวกเขายังคงสนุกกับตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง และพอใจกับสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างภาคภูมิใจ นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดต้องบอกว่านี่คือเหตุผลที่ฮอตไม่ชอบดัมเบิลดอร์ แต่ชื่นชมกรินเดลวัลมากกว่าเพราะดัมเบิลดอร์มีวินัยมากเกินไป เห็นได้ชัดว่ามีพลังที่แข็งแกร่ง เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะจำกัดความทะเยอทะยานและความคิดของเขา ไม่กล้าที่จะเปิดเผยและจะทำสิ่งต่างๆภายในกฎของเกมที่กำหนดโดยผู้อ่อนแอ เหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผลก็คือในช่วงหลายทศวรรษนับตั้งแต่เขากลายเป็นปีศาจขาว โลกแห่งเวทมนต์ไม่เคยได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ใดๆเลยทุกอย่างก็เหมือนเดิมมองย้อนกลับไปที่กรินเดลวัลเป็นวีรบุรุษและนักรบที่ไม่เคยปิดบังตัวเอง และไม่เต็มใจที่จะยอมจำนนต่อกฎเกณฑ์ที่ล้าสมัย และกล้าที่จะยืนขึ้นและท้าทายทั้งหมดนี้ แค่จินตนาการหากเจ้าหน้าที่ดั้งเดิมของกรินเดลวัลทำสำเร็จโลกเวทมนต์จะเป็นอย่างไรในตอนนี้ อาจจะดีกว่าอาจจะแย่กว่าผลที่ได้ไม่สำคัญจริงๆกุญแจสำคัญคือเขาสามารถชักนำผู้คนให้ฝ่าฟันพันธนาการที่มีอยู่ทำลายนิสัยที่ล้าสมัยเหล่านั้นและผลักดันโลกเวทมนต์ให้ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แม้ว่าจะมีหน้าผาอยู่ข้างหน้าดีกว่าการรักษาสภาพที่เป็นอยู่และตายจากความคิดแบบเดิมๆอย่างไรก็ตามฮอตคิดอย่างนั้น เขาอยากจะทำดอกไม้ไฟที่เจิดจ้าที่เบ่งบานในทันทีมากกว่าที่จะเป็นปืนใหญ่ที่โง่เขลาไปชั่วชีวิตไม่มีอะไรผิดปกติกับบางคนที่ชอบชีวิตที่สงบสุข การสามารถยับยั้งความทะเยอทะยานและความคิดของตนเองได้ยิ่งเป็นคุณธรรมที่ดียิ่งขึ้นไปอีกแต่ฉันไม่เข้าใจวิกฤตที่มีอยู่ฉันแค่ต้องการหลีกเลี่ยงและซ่อนและฉันต้องดึงทุกคนเข้าด้วยกันนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนทำ ทุ่งปีศาจขาวสำหรับฮอตมันเป็นแค่เรื่องตลกดูเหมือนดีมากแต่จริงๆแล้วมีสายตาสั้นซึ่งขัดขวางการพัฒนาของเวลาอย่างกระทันหันและบาปนี้ก็หมดไปกลางคืน นอนอยู่บนเตียงหลับตาวิญญาณของฮอตเข้าสู่วิหารในตำนานอีกครั้งในขณะที่นำนักผจญภัยผีไปทำความสะอาดมอนสเตอร์เขายังฝึกการแปลงร่างของเขาเองด้วยเริ่มต้นด้วยหินก้อนเล็กและหญ้า หลังจากที่คุณสามารถควบคุมระดับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ตามต้องการแล้วคุณสามารถค่อยๆอัปเกรดและเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ใหญ่กว่าได้แน่นอน นี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ในหนึ่งหรือสองวันแต่ฮอตไม่รีบร้อนเขาแค่ฝึกฝนอย่างง่ายดายอยู่แล้วเมื่อเขาคุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ มันเหมือนกับเทคนิคการกลับชาติมาเกิดของอนินทรีย์เพื่อให้บรรลุผลดังกล่าวเป้าหมายแรกเริ่มของเขาจึงสำเร็จหันไปรอบๆไปเรียนต่อคราวนี้เป็นวิชายาสมุนไพรศาสตราจารย์สเปราคณบดีแห่งฮัฟเฟิลพัฟ ก็พาทุกคนไปที่เรือนกระจกหลังแรกนอกปราสาทดอกจันบทที่ยี่สิบแบดเจอร์แพรวๆอาจารย์นั่นต้นไม้อะไรนะ มันดูแปลกมากนักเรียนคนหนึ่งชี้ไปที่ต้นไม้ที่อยู่ห่างไกลซึ่งแข็งแรงมากแต่ดูแตกต่างจากต้นไม้ทั่วไปแล้วถามโอ้นั่นเป็นวินโลที่ทรงคุณค่ามากถ้าคุณโอเคอย่าเข้าใกล้เพราะมันมีอารมณ์ไม่ดี แต่มันจะทำร้ายคนอื่นได้จริงๆศาสตราจารย์สปราวพูดด้วยรอยยิ้มเสียงของเธออ่อนโยนมากประกอบกับรูปร่างที่เตี้ยและอ้วนและรูปลักษณ์ที่ใจดีเธอดูเข้าถึงได้ง่ายมาก ฮอตก็มองขึ้นไปที่ต้นวิลโลที่กำลังเต้นอยู่กล่าวอีกนัยหนึ่งดัมเบิลดอร์ทำได้ดีมากในการทำสิ่งต่างๆเขาสามารถรับวิลโลเต้นจากที่อื่นสำหรับนักเรียนมนุษย์หมาป่าและสร้างโรงเก็บเสียงกรีดร้องเป็นที่กำบัง พูดได้เลยว่าเขาดีมันดีมากสำหรับรีมัสลูปินแต่นักเรียนคนอื่นล่ะ มีอันตรายด้านความปลอดภัยในโรงเรียนและพวกเขาอาจถูกโจมตีโดยมนุษย์หมาป่าทุกเดือนดูเหมือนว่าไม่ยุติธรรมกับนักเรียนมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าฮอตมีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับดัมเบิลดอร์แต่ในฐานะอาจารย์ใหญ่ ถ้าเขาไม่สามารถยุติธรรมและยุติธรรมได้เขาต้องรับผิดชอบต่อนักเรียนและผู้ปกครองส่วนใหญ่เห็นได้ชัดว่าประมาทเลินเล่อไม่ว่าหลู่ผิงจะน่าสงสารแค่ไหนเขาก็เป็นแค่คนคนหนึ่งเขาไม่สามารถยอมแพ้หรือยอมแพ้ได้ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ครูใหญ่ที่ฉลาดควรทำเพื่อกำหนดปัญหาส่วนตัวของเขากับนักเรียนจำนวนมาก ถ้าจะพูดให้ตรงกว่านี้ดัมเบิลดอร์ได้ทำให้ทุกคนไม่ไว้วางใจในตัวเขา แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับฮอตก็ตาม แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกรินเดลวัลแล้ว ดัมเบิลดอร์ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะปีศาจขาวที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคร่วมสมัยนั้นค่อนข้างจะเล็กน้อยเกินไป ทำอุบายลับๆล่อๆเสมอไม่กล้าหาญเลย เพื่อจัดการกับจุดอ่อนของกระทรวงเวทมนต์ในสนามของฮอกวอตส์เป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมได้อย่างเต็มที่ ถ้าเขากล้าลุกขึ้นประกาศอย่างตรงไปตรงมา เขาจะพูดว่าลูปินหมาป่าตัวน้อยลุงฉันแน่ใจ และไม่มีใครแตะต้องเขาได้จากนั้นฮอตก็สามารถมองขึ้นไปที่ดัมเบิลดอร์ได้ น่าเสียดายที่เรื่องแบบนั้นไม่มีวันเกิดขึ้น ตัวละครของดัมเบิลดอร์ถูกสาปแช่งมานานแล้วกับวิธีการทำสิ่งต่างๆของเขามองไปข้างหน้าถอยหลังเมื่อทำทุกอย่าง เก้าหนึ่งเก้าคิดร้อยเก้าวางยุทธศาสตร์ดีกว่าแต่นี่ไม่ใช่ความไม่แน่ใจมันเหมือนกับตอนที่จัดการกับโวเดอมอร์เห็นได้ชัดว่าเขามีพลังในการปราบปรามคู่ต่อสู้ แต่เขาแค่ต้องการโจมตีจากด้านข้างและเล่นกลอุบายมากมาย ในท้ายที่สุดฉันเล่นกับตัวเองและใครจะตำหนิได้ฮูโอกิไข่ส่ายหัวตามกลุ่มเข้าไปในเรือนกระจกในเวลาต่อมาศาสตราจารย์สเปรา ได้พาทุกคนมาทำความรู้จักกับเห็ดมากกว่าสิบชนิดรวมทั้งสมุนไพรทั่วไปบางชนิดนาย แคมเบลฉันได้ยินมาว่าคุณทำได้ดีในชั้นเรียนการแปลงร่างเมื่อวานนี้ ฉันไม่รู้ว่าคุณมีความสามารถพิเศษด้านยาสมุนไพรด้วยหรือเปล่า ช่วยตอบหน่อยว่าสมุนไพรนี้คืออะไร ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เอง ศาสตราจารย์สปราวหยิบสมุนไพรขึ้นมาถามด้วยรอยยิ้ม มันคือเป่ยเซียน ศาสตราจารย์หน้าที่ของมันคือการทำโพชั่นรักษา ใช่แล้วอันนี้ละเซลีน่าเป็นที่นิยมอย่างมากกับสัตว์วิเศษบางชนิด อันนี้ ยา มิงมูมีผลเช่นเดียวกับชื่อของมันใช้รักษาโรคตา นี้ทำได้ดีมากคุณแคมเบล สเปรามีความสุขจริงๆ เพราะเธอถามสมุนไพรมากกว่าโหลติดต่อกัน แต่ฮอตตอบไปทั้งหมด แม้กระทั่งพูดถึงผลกระทบที่เฉพาะเจาะจง ที่สำคัญไม่เลวเลย เพื่อเป็นการยกย่องผลงานที่โดดเด่นของนายแคมเบล ฮัฟเฟิลพัฟสามารถเพิ่มสิบคะแนน พระเจ้ารู้ดีว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน และในที่สุดสเปรา ก็ตะโกนคำเหล่านี้ออกมาอย่างสบายใจ แม้ว่าฮัฟเฟิลพัฟจะไม่ต่อสู้หรือปล้น ไม่ชอบอวดอ้างสเปราในฐานะคณบดีกลับเป็นคนที่น้อยใจมากกว่า แต่มีนักเรียนอัจฉริยะคนหนึ่งในวิทยาลัยของฉัน ฉันมีความสุขที่ได้ทำสเปราไม่ใช่นักบุญเธอไม่ชอบการปล้น แต่ถ้าเธอได้รับเกียรติง่ายๆ ทำไมไม่ทำละหลังเลิกเรียนฮอชยังทำให้ไฟแก๊สและทำให้นักเรียนในโรงเรียนของฮัฟเฟิลพัฟประหลาดใจ คางของเรเวนคลอเกือบหลุด พวกเขาไม่อยากเชื่อเลยปลาเค็มที่มาจากแบดเจอร์ก็มีเวลาโต้กลับเช่นกัน เมอร์ลินมาแล้วนี่มันวิเศษเกินไปแล้ว รับประทานอาหารกลางวันที่ล็อบบี้ตอนเที่ยง ตอนบ่ายเป็นวิชาปรุงยาโดยมีฮัฟเฟิลพัฟและกริฟฟินดอร์อยู่ด้วยกัน แน่นอนชั้นเรียนวิชาปรุงยาปัจจุบันไม่ได้สอนโดยสเนปแต่เป็นคณบดีแห่งสลิธีรินฮอเรส สลักฮอร์น ผู้ซึ่งไม่ได้ออกจากโรงเรียนในห้องเรียนนักเรียนจับคู่เป็นคู่ยืนอยู่หน้าโต๊ะใช้สมุนไพรและถ้วยทดลองฮอตและลิลลี่อยู่ด้วยกันและทางขวามีเจมส์พอตเตอร์กับซิเรียสในชั้นเรียนเจมส์ พอตเตอร์ไม่กล้าพูดอะไรที่โหดร้ายแต่เขาก็ไม่ได้ทำหน้าดีๆให้ฮอตด้วยใบหน้าทั้งหมดยืดออกและเขาก็เล่นซอกับสมุนไพรราวกับว่ามีคนติดหนี้เขาแปดล้านจินเจียลองนาย พอตเตอร์ฉันขอให้คุณสับสมุนไพรแทนการบดให้เป็นผงหรือคุณต้องการใช้สิ่งนี้ทำครอกเก้ ห้าห้าเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนหลังจากการเยาะเย้ยของศาสตราจารย์ฮอเรสนักเรียนในห้องก็หัวเราะกันใหญ่เจมส์พอตเตอร์ทำหน้าแดง และเขาไม่สามารถพูดอะไรได้เขาสามารถต่อสู้กับใครก็ได้แต่เขาไม่กล้าที่จะสาดน้ำใส่ศาสตราจารย์ตกลงตกลงรีบไปต้มยาสมุนไพรของคุณถ้าแกยังทำไม่เสร็จตอนเลิกเรียนฉันจะให้เขาอยู่ต่อเพื่อประกอบอาชีพ ฮอเรซขู่อีกครั้งในชั่วพริบตาเหล่านักเรียนไม่กล้าที่จะหัวเราะอีกต่อไปทีละคนรีบก้มหัวอย่างรวดเร็วและพยายามอย่างหนักที่จะเล่นกับเบ้าหลอมของพวกเขา At least on the surface it look like this ดอกจัน